โอเค ข้อนี้สุดท้าย สี่สิบ นะครับ จะจบแล้ว ข้อนี้เป็นเรื่องสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์กนะ ออกทุกปีนะครับ แล้วก็ข้อนี้ปีนี้พิเศษมาเป็นแบบเลือกตอบเชิงซ้อนเลย เขาบอกว่า <coughs> สำรวจถั่วลันเตาบนเกาะแห่งหนึ่ง พบต้นถั่วลันเตา ห้าพัน ต้น เป็นเมล็ดกลม สี่พันสี่ร้อย ต้น ขรุขระ หกร้อย ต้น โดยประชากรนี้มีความถี่จีโนไทป์ที่ควบคุมลักษณะเมล็ดแบบเฮเตอโรไซกัส ศูนย์จุดสามหก ให้ Y ใหญ่ควบคุมลักษณะเมล็ดกลม แอลลีน Y เล็กควบคุมลักษณะเมล็ดขรุขระ โดยเป็นลักษณะทางพันธุกรรมแบบเด่นสมบูรณ์ ประชากรถั่วลันเตานี้อยู่ในสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์ก ข้อใดถูกต้อง ความถี่อัลลีน Y เท่ากับอันนี้ จีโนไทป์แบบโฮโมไซกัสโดมิเนนต์แปดร้อยต้นไหม ถ้าต่อมาต้นที่มีลักษณะเมล็ดขรุขระติดโรคระบาดจำนวนลดลงมาก ความถี่จีโนไทป์ Y ใหญ่ Y ใหญ่จะมากกว่า ศูนย์จุดห้าสอง ไหม เออ ถามคือใช้เวลาเยอะ อ่ะ ทีนี้ลูก ฮาร์ดีไวเบิร์กเขาบอกว่ายังไงก่อน ทวนก่อน นะ ฮาร์ดีไวเบิร์กเขาบอกว่า ฮาร์ดีไวเบิร์กบอกว่าประชากรเนี่ย ประชากร ประชากรหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันเข้าเงื่อนไขของฮาร์ดีไวเบิร์กนะ มันจะทำให้ขนาดประชากรเนี่ยมันคงที่ โอเคไหม ซึ่งฮาร์ดีไวเบิร์กเขา การที่มันจะเข้าฮาร์ดีไวเบิร์กได้นั้น จะต้องเป็นประชากรขนาดใหญ่ เงื่อนไขนะ เงื่อนไขคือ large population เงื่อนไขคือ no mutation ไม่มีการกลายพันธุ์ no gene flow นะ ไม่มีการถ่ายเทยีนนะครับ แล้วก็ random mating คือผสมพันธุ์แบบสุ่ม ไม่มีการเลือกคู่ครอง แล้วก็ no natural selection นะ ไม่มีการคัดเลือกทางธรรมชาติ ถึงจะเข้าเงื่อนไข ซึ่งข้อนี้โจทย์บอกมาแล้วว่า อยู่ในสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์ก ก็แปลว่าต้องเข้าเงื่อนไข อ่ะ ทีนี้นะครับ ฮาร์ดีไวเบิร์กเนี่ย ที่เราเคยเรียนกันลูก เขาจะบอกว่าความถี่อัลลีลนะ ความถี่อัลลีลของประชากรรุ่นใดรุ่นหนึ่ง จะคงที่เสมอ โอเค ความถี่ประชากร เอ้ย ความถี่อัลลีลของประชากรทุกรุ่นจะคงที่เสมอ อันนี้คือหลักการนะ ความถี่อัลลีลของประชากร จะคงที่ในทุกรุ่น เสมอ โอเคไหม อันนี้ความถี่อัลลีลของประชากรจะคงที่ในทุกรุ่นเสมอ ถ้าเกิดว่าพี่ให้ P เนี่ยนะครับ คือ คือ ความถี่ ของอัลลีล อันนี้เขาให้อะไรอะ Y ใหญ่ Y เล็กใช่ไหม พี่ขอเปลี่ยนได้ไหม พี่ขอเปลี่ยนเป็น A ใหญ่ A เล็กได้ไหม เดี๋ยวมันงงนะ ถ้า P คือความถี่อัลลีล A ใหญ่ Q คือความถี่อัลลีล A เล็ก พี่แค่เปลี่ยนเฉยๆว่า Y ใหญ่คือ A ใหญ่ Y เล็กคือ A เล็ก เพราะเดี๋ยวมันจะงง โอเคนะ Y ใหญ่ Y เล็กเขียนงงง Y ใหญ่ Y เล็กเขียนงง อ่ะ เพราะฉะนั้นความถี่อัลลีลเนี่ยมันมีสองแบบถูกไหม โจทย์บอกมาแล้วว่า เขาเป็นลักษณะแบบเด่นสมบูรณ์ หมายความว่า A ใหญ่ก็จะข่ม A เล็ก สมบูรณ์ ถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้น A ใหญ่ลูก ความถี่อัลลีล A ใหญ่บวกความถี่อัลลีล A เล็กต้องเท่ากับหนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้น P บวก Q จะต้องเท่ากับหนึ่งเสมอ อันนี้คือสูตรที่ Hardy-Weinberg ได้บอกเราไว้นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า P กับ Q เนี่ยมันมา cross กัน คือพ่อแม่มา cross กัน น้องก็เลยต้องยกกำลังสอง น้องกระจายพจน์ออกมาได้ P กำลังสองบวก สอง พี คิว บวก Q กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อันนี้มันจะบอกอะไรเรานะ สมการนี้มันจะบอกอะไรเราลูก อันนี้เนี่ยบอกคือความถี่อัลลีลถูกปะ เมื่ออัลลีล อัลลีลหนึ่งมาเจอกับอัลลีลหนึ่ง เช่น A ใหญ่มาเจอกันกับ A ใหญ่ เกิดเป็นอะไร จีโนไทป์ A ใหญ่ A ใหญ่ ถูกปะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถ้าพี่เอาอัลลีล อันนี้คือเซตความถี่อัลลีลหนึ่งมา cross กันกับเซตความถี่อัลลีลหนึ่ง เหมือนพ่อกับแม่ผสมพันธุ์กัน ก็เลยต้องยกกำลังสองทั้งหมด กระจายสูตรออกมาได้อันนี้ เพราะฉะนั้น P กำลังสองของเราเนี่ย มันก็จะบอกความถี่ของอะไร A ใหญ่ A ใหญ่ ถูกไหม ถูกไหม ความถี่ของ A ใหญ่ A ใหญ่ เพราะว่า P เราแทนด้วยความถี่อัลลีล A ใหญ่ เพราะฉะนั้น P กำลังสองก็เหมือนกับมี A ใหญ่สองตัว ก็คือพี่เขียน F แบบนี้คือความถี่ โอเคปะ ความถี่ของ A ใหญ่ A ใหญ่ สอง พี คิว พจน์นี้จะบอกความถี่ของ A ใหญ่ A เล็ก Q กำลังสองบวกความถี่ของ A เล็ก A เล็ก เรียบร้อย อันนี้คือความรู้ที่เรามีของ Hardy-Weinberg ทันปะ อันนี้คือความรู้ที่เรามีของฮาร์ดีไวเบิร์ก อ่ะ นะครับ ทีนี้ข้อหนึ่งเขาบอกความถี่อัลลีล Y ใหญ่เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง หรือไม่ อ่ะ น้องก็ไปดูก่อน นะ โดยสูตรที่น้องจะต้องรู้เพิ่มเติมคือ ความถี่อัลลีลลูก เมื่อไหร่ที่มันเป็นความถี่เนี่ย เมื่อไหร่ที่เป็นสูตรความถี่เมื่อไหร่ให้น้องเอาที่น้องสนใจหารทั้งหมด เพราะฉะนั้นอันนี้เราสนใจอัลลีล สมมุติว่าเป็นความถี่อัลลีล A ใหญ่นะ น้องก็เอา A ใหญ่คือตัวที่เราสนใจ หารด้วยทั้งหมด ทั้งหมดก็คืออัลลีล A ใหญ่กับ A เล็ก ถูกไหม เพราะมันมีแค่นี้ ถูกปะ ทันไหม ทันนะ ถ้าพูดถึงความถี่ จีโนไทป์นะ ความถี่จีโนไทป์ของ A ใหญ่ A ใหญ่ น้องก็ต้องเอาที่สนใจคือ จีโนไทป์ A ใหญ่ A ใหญ่ หาร จีโนไทป์ทั้งหมด จีโนไทป์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ บวก A ใหญ่ A เล็ก บวก A เล็ก A เล็ก ถูกไหม อ่ะ อ่ะ แค่นี้ เพราะฉะนั้นจากประโยคโจทย์ที่เขาให้มาเราสามารถหาอะไรได้บ้างลูก เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน ต้นนี่คือ all ถูกไหม ทั้งหมด หนึ่งพัน ต้น เป็นเมล็ดกลม สี่พันสี่ร้อย ต้น น้องพี่ขอแปลง ฟีโนไทป์คือเมล็ดกลมเนี่ย เป็นจีโนไทป์เป็นสัญลักษณ์ได้ไหม ได้นะ โดยเขาบอกแล้วว่า Y ใหญ่ก็คือ A ใหญ่ของเรา ควบคุมลักษณะเมล็ดกลม Y เล็กควบคุมลักษณะเมล็ดขรุขระ เนอะ อ่ะ พี่ขอทำให้มันเป็น Y ใหญ่ Y เล็กก็ได้ เมล็ดกลมก็คือเท่าไหร่ลูก เมล็ดกลมเนี่ยคือ Y ใหญ่ แสดงว่าต้องมี Y ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งตัวถึงจะเป็นเมล็ดกลม ถูกปะ แสดงว่าอะไร ประโยคนี้เขาบอกว่า Y ใหญ่บวก Y ใหญ่ Y ใหญ่บวก Y ใหญ่ Y เล็ก เท่ากับ สี่พันสี่ร้อย ถูกไหม ถูกไหม เพราะเมล็ดกลมเนี่ยมันหมายความว่า อันนี้กลมอยู่แล้ว อันนี้เด่นข่มด้อยมันก็เลยต้องเป็นกลม ตรงนี้ สี่พันสี่ร้อย เมล็ดขรุขระหกร้อยต้น แปลว่า แปลว่า Y เล็ก Y เล็ก เท่ากับ หกร้อย นะ โดยประชากรนี้ครับ มีความถี่มาแล้ว ความถี่จีโนไทป์ที่เป็นเฮเตอโรไซกัสเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก แปลว่าอะไร เฮเทอโรไซกัสเป็นความถี่เนอะอ่ะ ความถี่ก็ใส่ F วงเล็บ เฮเทอโรไซกัสแปลว่าพันทาง แปลว่าต้องเป็น Y ใหญ่ Y เล็ก ถูกไหม เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก ทันปะ ทันนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เรารู้แล้ว อันนี้คือที่โจทย์บอก เรารู้ว่า F Y ใหญ่ Y เล็ก เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก อันนี้คือความถี่จีโนไทป์ที่โจทย์บอก แล้วก็ Y ใหญ่ Y ใหญ่ บวก Y ใหญ่ Y เล็ก เท่ากับ สี่พันสี่ร้อย ต้น Y เล็ก Y เล็ก เท่ากับ หกร้อย ต้น นะ โดยรวมกันทั้งหมดคือ ห้าพัน ต้น อันนี้โจทย์บอก อ่ะ ทีนี้เราหาอะไรได้อีก เราต้องการที่จะหาความถี่อัลลีล Y ใหญ่ ถูกไหมลูก เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารู้คืออันนี้ อันนี้ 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 เริ่มยังไงดี เรามีสูตรอยู่ถูกปะ เราก็ลองเอามาใส่ดูนะครับ เราก็พบว่าเราสามารถเอาเนี่ย F Y ใหญ่ Y เล็กเนี่ย มาใส่ได้ถูกปะนะ โดย F Y ใหญ่ Y เล็กของเราเนี่ยนะครับ มันจะเท่ากับ สอง พี คิว ถูกไหม ถูกไหม ก็คือพจน์นี้ พจน์นี้เนี่ยเป็น ศูนย์จุดสามหก โอเค ทันปะ อ่ะ หาอะไรอีกได้ หาอะไรอีก พี่หาความถี่ จีโนไทป์ Y เล็ก Y เล็กได้ไหม ก็คือ F Y เล็ก Y เล็ก หาได้ไหม หาได้ถูกไหม เพราะเรารู้ การที่เราจะหาความถี่ จีโนไทป์ Y เล็ก Y เล็กได้ เราก็ต้องเอา จีโนไทป์ Y เล็ก Y เล็ก หาร จีโนไทป์ทั้งหมด ถูกไหมลูก ซึ่งทั้งหมดเรารู้แล้วว่ามันมี ห้าพัน ต้น ก็คือหาร ห้าพัน ถูกไหม Y เล็ก Y เล็กก็ หกร้อย ถูกไหม หารกันออกมาน้องจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ถูกปะ ซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสอง เนี่ยนะครับ พจน์นี้มันคือความถี่ของ y เล็ก y เล็ก ถูกปะ ก็คืออะไร ก็คืออันนี้ก้อนนี้ถูกไหม q กำลังสอง อันนี้เท่ากับ q กำลังสอง แล้วหนูดูนะ ตอนนี้เรามี สอง พี คิว ตอนนี้เรามี q กำลังสอง ฝั่งนี้เท่ากับหนึ่ง น้องก็หา p กำลังสองได้แล้ว ถูกไหม เห็นปะ ถูกปะ อ่ะ น้องก็ตั้ง p กำลังสองบวก สอง พี คิว บวก q กำลังสองเท่ากับหนึ่ง p กำลังสองต้องการหา สอง พี คิว คือ ศูนย์จุดสามหก q กำลังสองคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เท่ากับหนึ่ง คิดเลขออกมานะ ก็จะได้ หนึ่งลบ ศูนย์จุดสี่แปด p กำลังสองก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง ถูกไหม เออ นะ p กำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง p กำลังสองนี่คืออะไรลูก ก็คือความถี่ของ y ใหญ่ y ใหญ่ ถูกไหม อ่ะ ได้มาแล้ว ตอนนี้เราได้ตรงนี้มาแล้ว ได้ อันนี้มาแล้วนะ แล้วก็ได้ อันนี้มาแล้ว <coughs> แสดงว่าตอนนี้เรารู้แล้วความถี่จีโนไทป์อ่ะ มันก็คือ F y ใหญ่ y ใหญ่ เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง F y ใหญ่ y เล็ก เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก แล้วก็ F y เล็ก y เล็ก เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง อันนี้เรียบร้อยเราคิดออกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออะไร อันนี้คือความถี่จีโนไทป์ถูกไหม อ่ะ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บ น้องหาความถี่จีโนไทป์ได้เรียบร้อย น้องสามารถหาความถี่อัลลีนได้เลย ถูกไหมลูก นะ โดยเราจะเอาไปหาความถี่อัลลีนก็คือ F Y ใหญ่กับ F Y เล็ก ถูกปะ นะ หายังไง แน่นอน ความถี่อัลลีน Y ใหญ่ ก็เกิดจากอัลลีน Y ใหญ่หารอัลลีนทั้งหมด ถูกไหม ก็คือ Y ใหญ่หาร Y ใหญ่บวก Y เล็ก Y เล็กก็คือ Y เล็กหาร Y ใหญ่บวก Y เล็ก แบบนี้ ถูกไหม ถูกไหม อ่ะ ทีนี้นะ น้องก็ไปดูว่า Y ใหญ่มันอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับ Y ใหญ่มันอยู่ตรงไหนบ้าง Y ใหญ่อยู่ตรงไหนบ้างลูก Y ใหญ่อยู่ตรงอันนี้ถูกปะอยู่ใน Y ใหญ่ Y ใหญ่ แล้วก็ Y ใหญ่ Y เล็ก ถูกไหม อืม นะ ทีนี้คิดไงต่อ เราใช้สูตรนี้ไปแล้วถูกปะ เรายังเหลืออีกสูตรหนึ่งปะ ถูกไหม เออ นะครับ คือถ้าเรารู้ความถี่อัลลีนใดอัลลีนหนึ่ง เราสามารถบวกกันได้เท่ากับหนึ่งเลยถูกไหม ถูกปะ นะ อ่ะ หายังไงต่อลูก หายังไงต่อ หายังไงต่อ เออ หายังไงต่อ ก็หาอย่างนี้ได้เลยเธอ เราคือพี่รู้ว่า y เนี่ย y ใหญ่เนี่ยนะครับ มันเกิดจาก y ใหญ่ y ใหญ่กับ y ใหญ่ y เล็ก ถูกไหม ส่วน y เล็กมันก็จะอยู่ใน y เล็ก y เล็กกับ y ใหญ่ y เล็ก เช่นเดียวกัน ถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ไปดูว่า y ใหญ่ y เล็กมันอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคไหม y ใหญ่ y เล็กมันมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราก็พบว่า y ใหญ่ y ใหญ่เนี่ยนะ มันเกิดจาก y ใหญ่ y ใหญ่กับ y ใหญ่ y เล็ก ถูกไหม y ใหญ่ y ใหญ่มีกี่ต้นลูก เอาเรายังไม่ได้หาเลยถูกไหม เรารู้แค่ว่าสองอันนี้มันรวมกันได้ สี่พันสี่ร้อย ต้น ถูกปะนะ แต่เรายังไม่รู้เลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันแยกกันเนี่ย มัน มันเป็นเท่าไหร่ ถูกไหม เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายมากนะครับ พี่ก็ พี่ก็เอาความถี่จีโนไทป์ที่เรารู้เนี่ยนะ ไปคูณนะ พี่ก็จะเอาไปคูณกับจำนวนต้นทั้งหมดนะ พี่ก็จะเอาไปคูณกับจำนวนต้นทั้งหมด ก็คือ ห้าพัน ต้น เพราะว่าหนึ่งต้นมันประกอบด้วยสองจีโนไทป์คือ y ใหญ่กับ y เล็ก หรือ y สองแบบมาเจอกัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นต้นที่เป็น y ใหญ่ y ใหญ่ พี่ก็หาความถี่จีโนไทป์มาแล้ว ว่าทั้งหมด ห้าพัน ต้นเนี่ย มีความถี่จีโนไทป์เป็น y ใหญ่ y ใหญ่เท่านี้ พี่ก็เลยเอาความถี่จีโนไทป์คูณจำนวนต้นทั้งหมดก็คือ ห้าพัน นะ คิดเลขออกมาพี่ก็จะได้ว่าเป็นต้นที่มีนะ ต้นที่มีจีโนไทป์ y ใหญ่ y ใหญ่เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง คูณ ห้าพัน นะ ก็จะได้เท่าไหร่ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก คิดเลขออกมา สองพันหกร้อย ต้น โอเคไหม อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ต้น y ใหญ่ y เล็ก ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก คูณ ห้าพัน ก็ได้เท่าไหร่ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ต้น y เล็ก y เล็ก ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็จะเป็นต้น y เล็ก y เล็ก เท่ากับ เท่าไหร่ลูก คูณ ห้าพัน ออกมาก็เป็น หกร้อย ต้น เหมือนที่โจทย์บอก แสดงว่าเราคิดถูก อ่ะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ก็น้องก็ไปตอบข้อสองได้แล้ว ต้นถั่วลันเตาที่มีจีโนไทป์แบบ homozygous dominant ก็คือ Y ใหญ่ Y ใหญ่ ถูกไหม เออ มี แปดร้อย ต้นจริงไหม ไม่ มีทั้งหมด สองพันหกร้อย ต้น ก็ไม่ใช่ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งข้อ ต่อมา มาคิดข้อหนึ่ง ความถี่อัลลีนดู Y ใหญ่อยู่ตรงไหนบ้าง Y ใหญ่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ถูกไหม นะ เพราะฉะนั้นมันเกิดจากการที่เอา Y ใหญ่ Y ใหญ่ Y ใหญ่ตรงนี้รวมกันให้หมด นะ โดยเราดูแล้วว่าต้น Y ใหญ่ Y ใหญ่เนี่ย สองพันหกร้อย ต้น ถูกไหม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ พี่ก็เลยเอา สอง คูณกับ สองพันหกร้อย บวกกับ หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วยทั้งหมด ทั้งหมดกี่ต้นลูก ทั้งหมด ห้าพัน ต้น ถูกไหม ทั้งหมดเนี่ย ห้าพัน ต้น ซึ่งหนึ่งต้นมันเกิดจากการที่อัลลีนสองอันมารวมกันเป็นหนึ่งจีโนไทป์ ถูกไหม หนึ่งต้น หนึ่งต้น Y ใหญ่ Y ใหญ่เนี่ย มันเกิดจากอัลลีน Y ใหญ่มารวมกันกับอัลลีน Y ใหญ่ เพราะฉะนั้นหนึ่งต้นเกิดจากสองอัลลีน ถูกไหม อันนี้ ห้าพัน ต้นก็ต้องมี หนึ่งหมื่น อัลลีน ถูกปะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยหา หนึ่งหมื่น อัลลีน หน่วยทั้งหมดนี้คืออัลลีน โอเคนะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เหมือนกัน ทำไมเป็นสองคูณสองพันหกร้อย เพราะว่าหนึ่งต้นมีสองอัลลีน ถูกไหม Y ใหญ่ Y ใหญ่กี่ต้น สองพันหกร้อย ต้น ก็คูณเข้าไป ทันนะ อ่ะ ต่อมา Y ใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยลูก แต่ต้น Y ใหญ่ Y เล็กเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการที่ Y ใหญ่มารวมกับ Y เล็ก เพราะฉะนั้น Y ใหญ่ หนึ่งพัน ต้น Y ใหญ่ Y เล็ก หนึ่ง ต้น เกิดจาก หนึ่ง Y ใหญ่ เกิดจาก หนึ่ง Y เล็ก ตรงนี้มี หนึ่งพันแปดร้อย ต้น มันก็เลยต้องเกิดจาก Y ใหญ่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวกับ Y เล็ก หนึ่งพันแปดร้อย ตัวเช่นเดียวกัน ทันไหม ทันไหม ต้น Y ใหญ่ Y เล็กเนี่ย มันเกิดจาก หนึ่ง Y ใหญ่มาปนกับ หนึ่ง Y เล็ก แต่ทั้งหมด อันนี้คือ หนึ่ง ต้น ทั้งหมดมี หนึ่งพันแปดร้อย ต้น ก็เลยต้องเป็น หนึ่งพันแปดร้อย Y ใหญ่กับ หนึ่งพันแปดร้อย Y เล็ก ทันปะ อ่ะ พี่ก็เลยบวก หนึ่งพันแปดร้อย ไป นะครับ คิดเลขออกมาลูก คิดเลขออกมาน้องจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ต่อมา F Y เล็ก ความถี่อัลลีน Y เล็กก็เช่นเดียวกัน ความถี่อัลลีน Y เล็กก็เกิดจากต้น Y เล็ก Y เล็ก ก็เกิดจาก Y เล็กกับ Y เล็ก หนึ่งต้นเนี่ยเราใช้สองอัลลีน Y เล็ก หกร้อย ต้นก็ต้องใช้ ใช้สองคูณหกร้อย อัลลีน Y เล็ก ทีนี้ Y เล็กมันอยู่ใน Y ใหญ่ Y เล็กด้วยเหมือนเดิม หนึ่งต้นเขาใช้หนึ่ง Y ใหญ่บวกกับหนึ่ง Y เล็ก อันนี้มี หนึ่งพันแปดร้อย ต้น น้องก็เลยต้องใช้ หนึ่งพันแปดร้อย Y เล็ก เข้าใจไหม หาร หนึ่งหมื่น อัลลีนเหมือนเดิม คิดเลขออกมา ได้เท่าไหร่ลูก พันสองพันแปดพันสามได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ ถูกไหม ซึ่งอันนี้ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย ก็คือความถี่อะลีน Y ใหญ่ก็คือ P F Y เล็ก ความถี่อะลีน A เล็ก Y เล็ก ศูนย์จุดสาม ก็คือ Q เพราะฉะนั้นเช็คอีกรอบ P บวก Q เท่ากับหนึ่งไหม หนึ่ง แสดงว่าเราคิดถูกต้อง ได้แล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้แล้วว่า ศูนย์จุดเจ็ด เท่ากับ P ศูนย์จุดสาม เท่ากับ Q ไปดูช้อยสิ เขาบอกว่า ความถี่อะลีน Y ใหญ่ก็คือ P ถูกไหม เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง จริงไหม ไม่ มันเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ด ข้อนี้ก็เลยไม่ใช่ โอเค ทันนะ ต่อมา ต้นที่มีลักษณะเมล็ดขรุขระและมีการติดโรคระบาดมีจำนวนลดลง เมล็ดขรุขระแปลว่าเป็น A เล็ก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 เนี่ย มีการติดโรคระบาดและมีจำนวนลดลงมาก ความถี่ของจีโนไทป์ Y ใหญ่ Y ใหญ่จะมากกว่า ศูนย์จุดห้าสอง จริงไหม จริงๆเนี่ยน้อง ถ้าเกิดว่าเมล็ดขรุขระเมื่อไหร่ที่มันเกิดติดโรคระบาดนะครับ เมื่อไหร่ที่มันมีโรคระบาดเนี่ย ทำให้จำนวนลดลงมากเนี่ย อันนี้มันจะไม่เข้าแล้ว มันจะไม่เข้าสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์กแล้ว นะ เมื่อไหร่ที่มีโรคระบาด เพราะว่าสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์กบอกว่าจำนวนประชากรจะต้องคงที่ ถูกไหม แต่นี้พอมีโรคระบาดจำนวนลดลงมาก มันก็เลยไม่เข้าฮาร์ดีไวเบิร์กแล้ว แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเขาต้องเขากำหนดว่ามันต้องอยู่ในสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์กนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ขอคิดตามโจทย์คือให้มันอยู่ในสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์ก โอเค ทันนะ อ่ะ โอเค มาต่อนะครับ เขาบอกว่า A เล็ก A เล็กเนี่ยลดลงมาก ถูกไหม ก็คือพจน์นี้มันหายไปเลย ทันปะ พจน์นี้หายไปเลย ถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะกลับมาคิดต่อ อันนี้คือข้อหนึ่งนะ อันนี้คือข้อสอง อ่ะ อันนี้คือข้อสาม ก็เริ่มต้นที่สมการของเรา p กำลังสองบวกสอง พี คิว บวก q กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ถูกไหม พี่ก็แทนที่เข้าไป เรารู้แล้ว p เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ก็แทนเข้าไป บวกสอง ศูนย์จุดเจ็ด q ศูนย์จุดสาม q กำลังสอง ศูนย์จุดสามกำลังสอง เท่ากับหนึ่ง ถูกไหมลูก คิดเลขแต่ละพจน์ออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่เก้า ศูนย์จุดสี่สอง ถูกไหม แล้วก็อันนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า แต่เขาบอกว่านะ เขาบอกว่า A เล็ก A เล็กเนี่ยลดลง จนลดลงอย่างมาก พี่ก็เลยสมมุติให้มันหายไปเลย พจน์นี้หายไปเลย นะ พอพจน์นี้หายไปเลยปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเหลือแต่ ตรงนี้ถูกไหม เราเหลือแต่สองพจน์นี้ นะ พี่ทำเป็นว่าอันนี้มันไม่มี คือมันหายไปเลย เพราะฉะนั้นเขาถามอะไร เขาถามความถี่จีโนไทป์ Y ใหญ่ Y ใหญ่ ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ที่เราคิดมาเนี่ยนะครับ มันก็คือความถี่จีโนไทป์ถูกปะ เพราะเราเริ่มต้นที่สมการนี้ ถูกไหม คือความถี่จีโนไทป์ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาคิดความถี่ จีโนไทป์ ของอะไร เขาต้องการอะไร ของ Y ใหญ่ Y ใหญ่ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เก้า หาร ศูนย์จุดสี่เก้า บวก ศูนย์จุดสี่สอง ถูกไหม หนูคิดเลขออกมา หนูจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสาม อันนี้คือถ้า ถ้ามัน อยู่ในสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์ก เราจะได้ ศูนย์จุดห้าสาม ซึ่งมันมากกว่า ศูนย์จุดห้าสอง ตามโจทย์บอก ข้อนี้ก็เลยตอบว่าใช่ โอเค ข้อนี้เฉลยคือไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็ใช่นั่นเอง นะ อ่ะ อันนี้คือกรณีที่มันเป็นสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์ก <coughs> ซึ่งโจทย์บอกว่าให้เป็นฮาร์ดีไวเบิร์ก น้องก็ต้องคิดแบบฮาร์ดีไวเบิร์ก ก็เลยตอบว่าใช่ แต่ถ้าเป็นโลกแห่งความจริงเนี่ย โรคระบาดอะ พอมีโรคระบาดจำนวนลดลงมาก มันจะไม่เข้าฮาร์ดีไวเบิร์กแล้ว นะ พี่ก็เลยแถม พี่ก็เลยแถมให้ นะครับ ว่าถ้าเกิดมัน ไม่เข้าฮาร์ดีไวเบิร์ก แล้วมันจะคิดยังไง ถ้ามันไม่เข้าฮาร์ดีไวเบิร์กแล้วง่ายมากลูก น้องก็ไปเอา น้องก็ถือว่าอีประโยคตรงเนี้ยไม่มีผล น้องก็ไปคิดความถี่โดยเอา โดยเอาจำนวนทั้งหมดมาหาความถี่ได้เลย ก็คือ จะต้องการหา y ใหญ่ y ใหญ่ ก็คือ y ใหญ่ y ใหญ่เท่าไหร่ เราหามาแล้วมันคือ สองพันหกร้อย ต้นถูกปะ ก็คือ สองพันหกร้อย นะ หารเท่าไหร่ y เล็ก y เล็กมันหายไปแล้วถูกไหมลูก ก็จะเหลือแค่นี้ถูกไหม ก็คือ สองพันหกร้อย บวก หนึ่งพันแปดร้อย ต้น คิดเลขออกมาหนูจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเก้า ซึ่งมันก็มากกว่า มากกว่า ศูนย์จุดห้าสอง ตามโจทย์อยู่นี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า ฮาร์ดีไวเบิร์ก ก็มากกว่า ศูนย์จุดห้าสอง ก็แปลว่าใช่ถูกต้อง ข้อนี้ก็เลยตอบว่าใช่นั่นเอง โอเค ทันนะ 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 อ่ะ ก็จะปิดการเฉลยข้อสอบ ปี หกหก แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยที่ผ่านมาถึงตรงนี้ ขอบคุณให้ตัวเอง ปรบมือให้ตัวเอง เก่งมากลูก เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเอง เสร็จอันนี้แล้วน้องก็ไปพักผ่อน ไปพักก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเอง เก่งมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันกับ Bio Mock Test หกเจ็ด เป็นข้อสอบจำลอง โอเค เริ่มลูก สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะทุกคน